ไปโยนให้หมาแบบนั้นน่ะเห็นหมามันดีกว่าผมหรือไง
ใช่
โอ้ยแม่ นี่แม่ให้เงินมันทำไมเนี่ย
แม่ ไม่เห็นแล้วว่าผมกำลังจะตักกินน่ะ ไปโยนให้หมาแบบนั้นน่ะเห็นหมามันดีกว่าผมหรือไง
ใช่ ก็หมามันยังเชื่อฟังฉันไม่เหมือนแก ไม่เคยเชื่อฟังอะไรฉันเลย
แม่
ทำไมแกไม่รู้จักทำตัวดีๆให้เหมือนพี่ชายแกบ้าง พี่ชายแกเนี่ยเขาเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีงานทำบริษัทใหญ่โต แล้วแกล่ะ วันๆเนี่ยทำอะไรบ้าง นอกจากเขียนนิยายบ้าบออะไรของแกเนี่ย ฉันไม่เห็นว่ามันจะทำให้แกพอกินเลยนะ
เออ ถ้าผมมันไม่มีอะไรดีอ่ะให้ไปอยู่ที่อื่นเลยไหมล่ะ
ก็ดี งั้นก็เชิญแกไปวันนี้เลย นี่เงินหนึ่งแสนบาท ฉันให้แก แล้วแกก็ช่วยไปไกลๆด้วยนะ และไม่ต้องกลับมาหาฉันอีก
โอ้ยแม่ นี่แม่ให้เงินมันทำไมเนี่ย
ให้มันไปเถอะลูก มันจะได้ไม่ต้องกลับมาหาเราอีกไง
น้อย คิดว่าจะแน่ที่แท้มึงก็เอาเงินเหมือนกันนี่หว่า
แม่คะ ฝนเอาขนมมาฝากแม่ค่ะ
ไปจับฝน
นี่ค่ะ
อืม ขอบใจมากนะลูก <laughs> ว่าแต่งานแต่งของลูกสองคนนี่ตกลงว่ายังไงจ๊ะ
ผมจะรีบแต่งงานกับฝนครับ แล้วก็เอาฝนมาอยู่ที่บ้านของเรา ฝนจะได้ดูแลแม่ไงล่ะครับ
อืม ดีลูก
อ้าว ยืนโง่เป็นควายอยู่ได้ รีบไปสิ
กินอะไรมาหรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่กินเหรอคะแม่ นั่งถอนหายใจอยู่ได้
เรื่องมากสิแม่ กินกินเข้าไปเถอะ
โอ๊ย ไม่กงไม่กินมันแล้ว นัดคะ ต่อไปเราไปกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ เห็นหน้าแม่คุณแล้วกระเดือกไม่ลง
เออ เออ แม่แม่ขอโทษนะลูก
ไปกันเถอะค่ะ นัดคะ ก่อนที่แม่คุณจะอาการหนักมากไปกว่านี้ คุณต้องเร่งให้แม่คุณโอนทรัพย์สินเงินทองมาให้หมดนะคะ เดี๋ยวตายไป จะยุ่งยากเรื่องมรดก
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับแม่ อืม ผมซื้อของกินมาให้แม่เยอะเลยครับ เอ่อ แม่ คือว่า ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ ที่เมื่อเช้าเนี่ยผมหงุดหงิดใส่แม่ไปหน่อย
ไม่เป็นไรลูกแม่เข้าใจ
แม่ครับคือ เรื่องของการดูแลบ้านเนี่ยผมกะว่าผมจะเป็นคนดูแลบ้านแทนแม่เองครับ เอ่อ ผมหมายถึงว่าเรื่องของการทำธุรกรรมอะครับแม่ แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปธนาคารไงนะครับ นี่ครับแม่ จริงๆแล้วเนี่ยแม่แค่เซ็นเอกสารพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยอมเหนื่อยแทนแม่เอง เอ่อ แม่คงเหนื่อยมากแล้วผมว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าถึงเวลากินข้าวเนี่ยผมจะไปเรียกแม่เองนะครับ ไปครับ ค่อยๆลุกครับ พรุ่งนี้ผมจะลางาน แล้วก็จะไปจัดการเรื่องโอนบ้านให้เรียบร้อย
แล้วเงินในบัญชีแม่คุณล่ะ
นี่ไง สมุดบัญชี และนี่ก็เป็นหนังสือมอบอำนาจพร้อมลายเซ็น
โห แม่คุณมีเงินเก็บตั้งห้าล้าน เราเอาไปเล่นหุ้นกันไหมคะ
ก็ดี แบบนี้ก็เลยดี
เดีย
เดียขอโทษค่ะ เดียเห็นคุณชอบหายไป ก็เลยแอบตามคุณมา จนรู้ว่าคุณชอบมาแอบมองบ้านหลังนี้บ่อยๆ เป็นบ้านของใครเหรอคะ
เอ่อ บ้านแม่ผมเองอะ
นี่คุณรวยขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ผมต่างหากที่รวยอะ ผมมันลูกไม่รักดี ชอบทำให้แม่ผิดหวังอยู่บ่อยๆ
แต่นิยายออนไลน์ของคุณก็ทำรายได้เดือนละ สามถึงสี่แสน แล้วคุณก็ติดอันดับนักเขียนนิยายออนไลน์แล้วด้วยนะ
เพราะผมได้กำลังใจจากคุณไง ผมถึงมีทุกวันนี้ได้อะ
อ้าว คุณ ทำไมไม่กินข้าวล่ะ แม่อร่อยเหรอ
เปล่าครับ
แล้วทำไมไม่กิน
ผมเพิ่งโดนแม่ไล่ออกจากบ้าน
นี่ อย่าไปคิดมากเลย กินข้าวให้อิ่ม พออิ่มจะได้มีแรงคิดหาทางออกต่อไปไง
คุณเป็นคนอื่นแท้ๆ แต่คุณก็ยังให้กำลังใจผม คนในครอบครัวผมนี่สิ ไม่มีใครเข้าใจผมเลย แม้แต่แม่ยังไล่ผมออกจากบ้าน
อืม ใจเย็นๆก่อนนะคุณ แม่ลูกกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอก
เขารังเกียจผมอ่ะ เขาบอกว่าผมเป็นนักเขียนไส้แห้ง ไม่ดีเหมือนพี่ชาย
ทุกคนก็มีดีในตัวเองทั้งนั้นแหละ อย่าไปคิดมากเลย กินข้าวก่อนนะ
อร่อยมากเลยอ่ะนี่ฝีมือคุณเปิดร้านอาหารได้เลยเนี่ย
โอ้ย ฉันไม่มีเงินหรอก
แต่ผมมี ผมจะร่วมลงทุนกับคุณเอง
เดี๋ยวนะ นี่ คุณมีเงินเหรอ
อืม
แต่ฉันก็เป็นคนแปลกหน้า คุณจะกล้าให้เงินฉันเหรอ
ใช่
อืม งั้นไหนๆเราก็จะเป็นหุ้นส่วนกันแล้ว คุณลงเงิน ฉันลงแรง ฉันทำอาหารขาย ส่วนคุณก็ เขียนงานต่อไป <laughs> กินกิน ไม่จริงหรอกค่ะ คุณต่างหากที่เป็นคนช่วยฉัน คนอะไร กล้าให้เงินลงทุนกับแม่ค้าขายข้าวแกงรถเข็นที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
แต่ผมก็ตัดสินใจถูกใช่ไหมล่ะ
อืม
คุณเดียครับ คุณกันครับ มีนักลงทุนสามคนครับ อยากจะติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์ร้านอาหารของเราครับ แล้วเมื่อสักครู่ครับ ทางสำนักพิมพ์ก็ได้บอกมาว่ามีผู้จัดละครครับ สนใจนวนิยายของคุณกัน อยากซื้อไปสร้างละครครับ
กันคะ ข่าวดีแบบนี้เดียวว่าเราต้องฉลองกันนะ คุณอยากกินอะไรล่ะ
แม่ ไม่เห็นแล้วว่าผมกำลังจะตักกินน่ะ ไปโยนให้หมาแบบนั้นน่ะเห็นหมามันดีกว่าผมหรือไง ผมอยากกินเป็ดย่าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดียบอกให้เชฟทำให้
ขอบคุณนะ
อืม
โถ่เว้ย เดี๋ยวคุณบอกว่าคุณเล่นหุ้นเก่งไงแล้วทำไมตอนนี้หมดตัวจนต้องขายบ้านอ่ะ
อย่ามาโทษฉันนะ คุณเองก็ผิด เล่นไม่เก่ง แล้วยังเสือกเล่น
เอ้า เฮ้ยนี่คุณจะไปไหนเนี่ย
ใครจะไปอยู่กับคนล้มละลายอย่างคุณ
เออจะไปไหนก็ไปเลยไปดิ
ไม่ต้องไล่ กูไปแน่
นัท นัท แล้วลูกจะไปไหนอะ
ผมก็จะไปอยู่ที่อื่นไง อีกหน่อยก็มีคนมายึดบ้านแล้ว แม่ก็หาที่อยู่ใหม่ด้วยแล้วกัน
ไม่นะลูกนี่บ้านของแม่แม่ไม่ขายนะ
ไม่ทันแล้วแม่ ผมไปแล้ว
นัทเดี๋ยว ลูกจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยใช่ไหม นัทเอาแม่ไปอยู่ด้วยนะลูก
แม่ ผมเองผมยังเอาตัวไม่รอดเลย แม่ไปอยู่วัดเถอะ
นัทนัททำไมนัทพูดแบบนี้กับแม่ลูกนัท แม่ลูกชายที่ฉันรักที่สุดถึงทำกับฉันแบบนี้ นัท
นี่เลยครับคุณเดีย
อืม
แบบสวยจัง
เยี่ยมเลย โอเค
คุณคะ คือ ฉันขอข้าวกินหน่อยได้ไหมคะ
เค ไปเอาข้าวผัดกับแกงจืดมาให้เขานะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเงินล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณน้านั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กเขายกมาให้ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตามสบายเลยนะครับ
แบบที่ทำเนี่ยมันโอเคแล้วนะ ที่คุณเอามาให้ผมดูอะ
อืม
ทั้งหมดนี่เลย
คุณคะ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอะคะ
คุณกันนะครับ เป็นนักเขียนชื่อดังนะครับ ที่เป็นสามีของคุณเดียเจ้าของร้านครับ คุณนะครับ ไม่ทานข้าวเหรอครับ
แม่ แม่
แม่
แม่ แม่หยุดก่อนครับแม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้อ่ะ
นัดมันล้มละลาย มันก็เลยจำเป็นต้องขายบ้าน ส่วนฝน เขาก็เลิกกับนัดแล้ว แม่ไม่มีที่ไป แม่ก็เลยต้องมาเร่ร่อนแบบนี้
แล้ว ทำไมแม่ไม่อยู่กับพี่นัทอ่ะ
นัดมันทิ้งแม่ มันไล่แม่ไปอยู่วัด เขาบอกว่าแม่เป็นภาระของเขา
แม่ แม่มาอยู่กับผมนะ
แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเอง ที่แม่ไล่ลูกออกจากบ้าน ปล่อยให้ลูกมาต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเอง จนทุกวันนี้ ลูกมีครอบครัว มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เพราะตัวลูกเอง ไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย แม่ ไม่มีหน้าที่จะมาอาศัยลูกอยู่หรอก
แม่ แม่ไม่ต้องไปไหนหรอก พี่นัทเขาไม่เลี้ยงแม่ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงแม่เอง
ขอบใจลูกมากนะ ยกโทษให้แม่นะลูกนะ
แม่เป็นแม่ผม ผมจะทิ้งแม่ได้ยังไงแล้ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว แม้พ่อแม่จะไม่รัก ก็ขอให้เรารักตัวเอง มานะภาคเพียรทำดีเข้าไว้ แล้วชีวิตจะได้พบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยตัวของเราเอง
ดีลูกแม่ไม่มีไวเลส เขาคุยกัน ลืมบทใช่ไหม
ใช่
ยิ้มมาลุมจ้อใส่กูเนี่ย
ตังค่าข้าวหนะครับ ข้าวจานก็ได้ครับ ข้าวห้าบาทก็ได้ครับ
ยืมตังค์หน่อย
คุณบอกรวยครับ
มีมารยาทด้วยถอดรองเท้าที่
ไป บอกตอนไหนว่าเขียนงานบอกเนาะอ๋อเพราะว่าเขียนนิยาย
นักเขียนไส้แห้ง
โอเค
ยัง
ได้ได้ กูก็นึกว่าเอาเลย
แล้วก็ยังพร้อมกันนะ เอายัง
ยูมึงอย่าเอาไปเบื้องหลังนะกูอายคน
โอเคแล้วแมว